รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงพญารัษฎาคอซิมบี้ณ ระนอง นะครับซึ่งเป็นบรรพชนคนภูเก็ตท่านหนึ่ง ที่เป็นถึงสมุหเทศาภิบาล มณฑลภูเก็ตซึ่งปกครอง หลายเมืองนะครับแต่ศูนย์กลางอยู่ที่ภูเก็ต นะ คำว่าศูนย์กลางอยู่ที่ภูเก็ตนี่ก็หมายความว่า เมืองต่างๆที่อยู่ทางฝั่งอันดามันเนี่ย ก็จะต้องมาขึ้นกับเมืองภูเก็ตในอดีต ไล่มาตั้งแต่ระนอง ตะกั่วป่าพังงา กระบี่ตรังและสตูล นะโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ภูเก็ตท่านก็มาปกครองบ้านเมืองอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็พัฒนาเมืองภูเก็ตให้ทันสมัยมีตึกรามบ้านช่อง มีการบริหารราชการแผ่นดินมากมายประสบความสำเร็จ ในการปกครองแผ่นดินแม้ว่าท่านจะ อ่านหนังสือ ไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่พูดได้ห้าภาษานะครับไม่ใช่เล่น นะตอนนั้นก็คือโรงเรียนก็ยังไม่ทันสมัยหรอกแต่ว่าความคิดความอ่านท่านน่ะดีมากเลยพญารัษฎา นะครับหรือคอซิมบี้ ณ ระนองคนนี้ ท่านผู้นี้ถือว่ามีคุณูปการมากมายสำหรับเมืองภูเก็ตบ้านเราเป็นอย่างยิ่ง คอซิมบี้ ณ ระนองเนี่ยท่านเป็นลูกชาย ของคอซูเจียง นั่นแหละเมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปแล้ว นะ และท่านคอซูเจียงนี่คือบิดาของคอซิมบี้ นะครับ คอขึ้นก่อนนี่คือแส้คอนะครับ คนจีนน่ะอย่างซูเจียงแส้คอ หรือซิมบี้ก็แส้คอ แต่เวลาอ่านเวลาเรียกก็จะเรียกว่าคอซูเจียงซึ่งเป็นบิดา ของคอซิมบี้ อย่างเงี้ย นะครับ บิดาของท่านนั้นเกิดที่บ้านแอสู้ แขวงเมืองเจียวเจียงเจียวหู มณฑลฝูเกี้ยน หรือฝูเจี้ยนอันเดียวกัน หรือฮกเกี้ยนอันเดียวกัน นะครับเกิดเมื่อปี สองพันสามร้อยสี่สิบ นั่นคือบิดาของท่านพญารัษฎาหรือคอซิมบี้ เดินทางรอนแรมมาแล้วครับบรรพบุรุษของท่านนั่นแหละ เสื้อผืนหนึ่งหมอนใบหนึ่งกางเกงติดกายตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่ง นอนมาในเรือ มาสะดวก ที่บอกว่ามาสะดวกเพราะว่ามณฑลฟูเจี้ยนหรือฮกเกี้ยนเนี่ย ตั้งอยู่ริมทะเล นะครับตรงกันข้ามมณฑลนี้ก็คือไต้หวันหรือเกาะฟอร์โมซา อันเดียวกัน นั่งเรือรอนแรมมานะครับถ้าว่ามาภูเก็ตก็ต้องผ่านนู่นแหละอ้อมเทมาเซกมานะครับเทมาเซกก็คือสิงคโปร์ไง ก็เรียกว่าเทมาเซกเมื่อก่อนเรียกว่าอย่างนั้นอ้อมมาเข้าช่องแคบมะละกา นะครับมาปีนัง แล้วก็เดินทางต่อมายังภูเก็ตบ้านเราตรงนี้ การเดินทางสบายเมื่อก่อน สะดวก เพราะการเดินทางไปไหนไปไหนแห่งหนตำบลใดที่ไปไกลนอกประเทศก็ต้องใช้เรือ นะครับหรือไม่ก็ต้องเดินเท้าซึ่งค่อนข้างลำบากแต่เรือสบาย ท่านก็มาทำการค้าขาย อยู่ที่เมืองปีนังอยู่พักหนึ่ง นะครับนี่คือบิดาของท่าน คอซิมบี้คือคอซูเจียง เดินทางมาค้าขายแล้วก็ไปค้าขายที่ตะกั่วป่าด้วย ตะกั่วป่าเมื่อก่อนเจริญนะครับ ทุกวันนี้ก็เจริญเหมือนกันแหละเงียบสงบ เกษียณแล้วไปอยู่ที่นั่นสบายเลยอากาศก็ดี นะ และบ้านเมืองตะกั่วป่าสงบ สมัยก่อนรุ่งเรือง นะ เพราะว่ามีแร่ดีบุกมากคนจีนก็ไปขุดแร่ก็มากตื่นแต่เช้าแหละครับตีสามตื่นละมากินกาแฟ เขาก็จะคั่วกาแฟแถวนั้นแป๊ะถั่วปุ๋ย รุ่นเก่าๆรุ่นโบราณก็จะรู้จักแป๊ะถั่วปุ๋ย <coughs> นะ คั่วกาแฟตอนเช้าก็จะกลิ่นหอมหอมอบอวลกันไป เพราะการคั่วกาแฟเนี่ย ใช้เตาถ่าน นะครับ แล้วก็คั่วไป คั่วไปเสร็จแล้วมันสุกแล้วก็มาบด ใช่ไหมล่ะ พอบดตรงนี้แหละครับมันก็จะหอมจนเริญจวนใจซะเหลือเกิน แต่ได้จิบกาแฟสักนิดนึง แบบที่รายการหนึ่งถ้วยกาแฟไตเติ้ลเอามาเปิดให้ฟัง นะรู้สึกมันชื่นใจ นะ ที่บอกว่าต้องกินแบบ เนี่ยเราได้ยินเสียงใช่ไหมล่ะ มันร้อน <laughs> มันร้อน ถ้ากินกึ๊บไปเลยเนี่ยโอ้โหคอบวมเลยนะเนี่ยแต่ต้อง ให้มันลึดๆเข้าไปในคอ ใช่ไหมการดื่มกาแฟที่ถูก เราก็จะได้รสชาติมันก็จะไปตีไปอะไรในลิ้นของเรา ตีสี่มาแล้วกุลีจีนมานั่งไขว่ห้าง บางทีก็นั่งชันเข่านะ นั่งชันเข่าข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็หย่อนขา นะเอาแขนศอกข้างขวา ค้ำไว้ที่หัวเข่าขวา กาแฟก็ซดยกซดไปข้างๆก็ปะต้องโกเลยเจ๊ก้อยเจ๊ก้อยมาตัวหนึ่งนี่เอามาตัวหนึ่งบาทหนึ่งตะลึงหนึ่งเอามาสิสมัยก่อน กินเจ๊ก้อยเสร็จ ก็ไปทำงาน สมัยก่อนก็คนละพวกกันละครับอังยี่มีอังยี่เลยนะคนละพวกอ่ะยิ่งนู่นนี่นะแต่ไม่ตีกันครับสมัยก่อนนะ ตอนนั้นนะ ยังไม่เกิดเหตุการณ์แต่ก็มีบ้างอ่ะหลังๆมา แย่งสายน้ำ แต่นั้นเพื่อพูดถึงสมัยโบราณในตะกั่วป่า ซึ่งบิดาของท่านคอซิมบี้ นะครับคือคอซูเจียงก็ไปค้าขายที่นั่น <coughs> ถนนเส้นหลักของตะกั่วป่าก็คือถนนอุดมธารา แม่ชื่อว่าอุดมธาราก็ไม่ต้องอธิบายขยายความแล้วแหละ อุดมคืออุดมสมบูรณ์มากมาย ธาราก็ไปว่าน้ำ คือน้ำอุดมสมบูรณ์ คือมาเมื่อไหร่ นะฝนตกเมื่อไหร่ น้ำก็จะท่วมถนนตรงนั้นแหละครับ ถนนก็จะกลายเป็นคลองณบัดดลณบัดนาว ไปจนถึงจับเซนู่นแหละจับเซรู้จักจับเซไหมล่ะหลายคนอยู่ตะกั่วป่าจับเซ นะครับ ซึ่งจับเซนั้นก็ถือว่าเป็นบ้านเก่าเมืองเก่า อยู่ตรงนั้นหลายคนก็อยู่ที่นั่น นะ เมื่อดื่มกาแฟเสร็จ เวลาสั่งกาแฟก็ต้องสั่งให้ถูกนะ คือบางทีเนี่ย ผมเคยไปคุยกับแป๊ะถั่วปุ๋ย แป๊ะทามีแป๊ะถั่วปุ๋ยท่านสิ้นไปแล้วโทษที อายุท่านมาก นะลูกหลานคือแป๊ะทามี แป๊ะทามีเคยอยู่กับแป๊ะถั่วปุ๋ยเนี่ยมานาน สมมติว่าผมเดินเข้าไปในร้านเนี่ยไม่ต้องสั่งครับไม่ต้องพูดเลย ว่าคุณณรงค์เนี่ยจะดื่มกาแฟชนิดไหน หรือว่าพี่สุชัยเนี่ย ทางร้านโดเรมีเนี่ยใกล้วงเวียน ตลาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่วงเวียนตลาดใหญ่หอนาฬิกาตลาดใหญ่ข้างสแตนดาร์ดเนี่ยพี่สุชัยเนี่ย ต้องเอ่ยนามเพราะท่านชำนิชำนาญเรื่องของโบราณ พอเห็นหน้าพี่สุชัยปั๊บไม่ต้องสั่งกาแฟ เอากาแฟมาให้กินก็จำได้หมดเลย นะคนคนนี้จะกินเซลองช้ำ คนนี้ จะกินโกปีช้ำ คนนี้จะกินยกล้อ รู้หมด นะเมื่อรู้หมดแล้วไม่ต้องสั่งมานั่งปัก ชงกิ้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 งยกให้เลย นะครับนั่นคือสมัยก่อน กินเสร็จกินกาแฟเสร็จกินปลาต้องโกเจ๊ก้อยเสร็จไปทำงาน ไปแต่เช้านะครับ แล้วกลางคืนเนี่ยนอนแล้ว ทุ่มหนึ่งนี่นอนแล้วมันมืดนอน นะกินข้าวหกโมงเย็น ห้าโมงเย็นก็หุงข้าวหุงปลา ก่อกองไฟแล้วใช่ไหมล่ะ นะทำเตาฟืนเตาถ่านไปหุงข้าวไป ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นกินข้าวสองทุ่มนอนฟังวิทยุ เนี่ยหลายท่านนอนฟังผมอยู่เนี่ย นอนฟังวิทยุแต่ออกดึกหน่อยนะหนึ่งถ้วยกาแฟนั่นแหละ หลับไปแล้วก็ตื่นแต่เช้ามา ตื่นแต่เช้ามาก็ไปกินกาแฟแต่เช้าตีสี่กินแล้ว ตีห้าทำงานเพราะอะไรเพราะถ้าทำงานแต่เช้าเนี่ยมันไม่ร้อน อากาศไม่ร้อนใช่ไหมล่ะ ชาวนาก็เหมือนกันตื่นแต่เช้า ไปแต่เช้าไถนามันไม่ร้อน นะ ถ้าไปตอนนี้นะนี่นี่ตอนที่ผมจัดรายการอยู่เนี่ยโอ้โหถ้าไปตอนนี้พ่อเอ้ย มันร้อนครับมันร้อน วัวควายก็ไม่มีแรงหรอก สมัยก่อนน่ะต้องไปแต่เช้า แปดโมงเช้าเลิก มานั่งดู ฝรั่งมาเห็นเราบอกว่า คนสยาม ที่เราไปเห็นมาในสมัยพระสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นคนขี้เกียจ สันหลังยาว ไม่ทำมาหากินอะไร ฝรั่งเขาไม่รู้ไง เขาก็ว่าเราขี้เกียจสันหลังยาว ใช่ไหมล่ะ คือเราแปดโมงนี่เราเลิกทำงานแล้ว เราก็นอนแปดโมงเก้าโมงสิบโมงเที่ยงกินข้าวแต่ฝรั่งมันมาดูตอนเรานอนแปดโมงเก้าโมงก็เลยว่าเราขี้เกียจ เห็นไหมคนสยามมาอย่างนั้นนะมีในบันทึก ไปลองอ่านดูบาทหลวงเดอซัวซีนั่นแหละในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็ระบุไว้อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันร้อนครับท่านผู้ฟัง ฝรั่งเขาไม่รู้ ใช่ไหมล่ะ เอากลับมากลับมาฟังเรื่องราวของพญารัษฎาเนี่ย ไปถึงตะกัวป่าแล้วนะนั่น ตะกัวป่าบรรพชนคนตะกัวป่าก็มีเยอะครับพวกในหัวในเหมือง ตะกัวบนสูงก็อยู่ที่นั่นแหละครับนั่นแหละทำแร่ทำอะไรอยู่ที่นั่น นะ แล้วก็ยังปกครอง เทศบาลเมืองตะกัวป่าด้วย จริงๆเทศบาลเมืองตะกัวป่าต้องเล่าให้ฟัง นิดหนึ่งแต่ เป็นเทศบาลเมืองมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่นู่นสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครองนู่นแหละเทศบาลเมือง เพราะอะไร การเป็นเทศบาลเมืองการเป็นเทศบาลนคร เขาคำนวณหรือนับจากการมีรายได้ ถ้ามีรายได้สูงก็จะเป็นเทศบาล เมืองสูงกว่านั้นอีกก็จะเป็นเทศบาลนครนะ ไปอย่างนั้นเลย นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าความแตกต่างของเทศบาลหรืออบต อบตเล็กๆนะมีรายได้มาเท่าไหร่ก็จะถูกยุบแล้วนะเนี่ย <laughs> ยุบแล้วเป็นเทศบาลเพราะมีความร่ำรวยเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะมีเงินมีทองมีการบริหารเงิน ก็จะเป็นเทศบาลตำบล นะเทศบาลตำบลก็จะมาเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลนครอะไรไปอย่างเงี้ย นะอันนี้คือ การปกครองบ้านเมือง ไม่ต้องออกข้อสอบเนี่ย <laughs> ฟังหนุกๆสมัยก่อนออกข้อสอบนะ <laughs> สมัยเราอยู่ป สี่ ท่องเกือบตาย <laughs> เทศบาลนครเทศบาลเมืองใครเป็นอะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่แน่นะเขาออกข้อสอบเข้าทำงาน ปกครองส่วนท้องถิ่นนะเนี่ยเขามีสักข้อเถอะ เอาละกลับ <laughs> กลับมานะท่านกอซิมบี้และนองเมื่อเช้านี้ก็ทำพิธีบูชาบรรพชนคน ทำงานให้คนภูเก็ตที่นี่แล้วนะครับอมาตย์มหาอมาตย์โทพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ซิมบี้แปลว่าผู้มีจิตใจงาม นะท่านแทรกคอ นะครับเป็นลูกชายของคอซูเจียง นะครับคอซูเจียงท่านก็เดินทางรอนแรมเสือผืนหมอนใบ มาตายดาบหน้า ชีวิตนี่ชีวิตของข้าที่อยู่มณฑลฟูเจียนทำไมมันลาบลำบากยากแค้นซะเหลือเกิน อยู่ที่นี่ หาเช้าก็กินเช้าหาค่ำก็กินค่ำไปตายเอาดาบหน้าซะดีกว่า นะประมาณนั้นนะยิ่งกว่าละครชีวิตซี่ นะครับอ้าวตัดตอนมานั่นคือความเดิมตอนที่แล้วโอ้โหขนาดความเดิมตอนที่แล้วก็ล่อไปสามสิบนาทีแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูว่า พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดีคอซิมบีนรนองนั้นนะ ถือว่าเป็นข้าราชการหัวเมืองที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือยุคนั้นสมัยนั้นก็คือยุครัชกาลที่ห้า และยุคของรัชกาลที่หกติดต่อกัน นะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นน่ะ ทรงเชื่อถือในความสามารถ โปรดหารือด้วยกิจการบ้านเมือง จนได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต เป็นพิเศษ นะครับเวลาเข้าเฝ้าเนี่ยไม่ต้องหมอบคลานเข้าไป ให้กระบี่เข้าไปได้เลย ปกติเขาห้ามนะอาวุธยุทธภัณฑ์ นะ ไม่ว่าประเทศไหนยิ่งประเทศจีนเนี่ยห้ามเลยนะ ห้ามเอามีดห้ามเอาดาบห้ามเอาอะไรเข้าไป เลยนะ ยิ่งเห็นไหมสมัยก่อนนั่นแหละ นะ ใครจะไปนอนกับพระเจ้า จักรพรรดิหรือฮ่องเต้ของจีนเนี่ยสมัยก่อนนางสนมเนี่ย เออ คือนางสนมของ กษัตริย์หรือฮ่องเต้ของจีนเนี่ยที่อยู่ในพระราชวังต้องห้ามหรือพระราชวังกู้กงใช่ไหมล่ะ ที่กรุงปักกิ่งนั่นแหละผมเคยเล่าให้ฟัง นางสนมเนี่ยในนั้นจะมีเป็นหมื่นคนนะเขาว่า ใช่ไหมมีหลายเป็นหมื่นนะเป็นหมื่น ทีนี้สนมเองนี่เขาก็ประมาณการว่าก็ประมาณสักสามพัน เวลาที่สนมจะไปบรรทมร่วมกับฮ่องเต้เนี่ย คนที่มีหน้าที่พาไปคือขันที นะขันที บางคนบอกว่าขัดทุกทีไม่ใช่ <laughs> ขันที นะขันทีเองเนี่ย <coughs> จะพา สนม นะ เข้าไป ร่วมหลับนอน กับฮ่องเต้ จะต้องเปลื้องผ้าหมดเลยนะครับ เอ้าทำไมทำอย่างนั้นล่ะคุณณรงค์มันอุจาดนะน่ะ ไม่ใช่ คือเขากลัวไงเขากลัวนางสนมเนี่ย จะเอาปิ่นปักผมแหลมๆเข้าไปทิ่มแทง ฮ่องเต้ คือการลอบสังหาร ฮ่องเต้เองเห็นคนนี้ชอบคนนี้ก็เอามาอาจจะเป็นภรรยาของคนอื่นใช่ไหมล่ะ ก็เอามา ชอบ นะพอชอบแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขาอาจจะโกรธเกลียดอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องสังหาร นะ ขันทีก็เลยต้องเปลื้องหมดแล้วก็อุ้มไปครับห่อแต่ห่อด้วยผ้าห่มนะครับไม่ใช่เดินโทงๆไปอย่างนั้นหนาวนะเมืองจีนนั่นนะ นะสิบองศาก็สั่นงอกๆแล้ว <laughs> ฟันกระทบกันกักกักกักแล้วแหละแหละ นะเขาก็เอาผ้าพันกายไป แล้วไปนอน ที่ไปนอนไม่ใช่ฮ่องเต้เขามากๆในกาไม่ใช่เยี่ยงนั้นนะ ไม่ใช่เยี่ยงนั้น เพราะเหตุว่า ฮ่องเต้จำเป็นที่จะต้องสร้างรัชทายาท ใช่ไหมเพราะสมัยก่อนการปกครองแผ่นดินเนี่ย ไม่เหมือนสมัยนี้ที่ต้องมีการเลือกตั้งนู่นนี่นั่น นะแต่ว่าสมัยก่อนก็คือฮ่องเต้ มีลูกมันคือรัชทายาทก็ส่งไปปกครองเมืองนู้นเมืองนี้ถ้าเป็นผู้ชายยิ่งดีเพราะเข้มแข็งอดทน นะ อย่างนั้นแหละก็พาเข้าไป นั่นแหละหน้าที่สำคัญของขันทีคือแบบนั้นอันที่หนึ่งพอเสร็จกิจก็พากลับมาบ้าน กลับมาห้องบรรทม เนี่ยห้องบรรทมเนี่ยผมไปดูมาแล้วนะแอบดูนะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยห้องบรรทมของสนมเนี่ย อ๋อแค่นี้เองก็ไม่ใหญ่ครับเท่าๆกับพอเตียงเตียงนอนนั่นแหละ ที่พระราชวังกู้กงใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แต่ว่าในสมัยของพระยารัษฎานุประดิษฐ์นี่กลับมากลับมานู่นเมืองจีน อันนี้ประเทศสยามแล้ว เวลาจะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เดินเข้าไป ห้อยกระบี่เข้าไปไม่ต้องหมอบไม่ต้องคลานได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ส่วนในสมัยของรัชกาลที่หกคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็ทรงทรงถือเหมือนว่าพระยารัษฎานุประดิษฐ์ เป็นเพื่อนครับหรือเป็นพระสหายเลยแหละ ไว้วางพระราชหฤทัย นะมีทุกข์ก็ปรับทุกข์มีสุขก็ปรับสุข ปรับทุกข์ปรับสุขกันละคุยกันถูกคอ ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าเอาพระยารัษฎา ฉันหม่อมฉันนี่ก็จะแต่งตั้งให้ท่านเป็นองคมนตรี นะไปอยู่กับฉันที่บางกอก นะ แล้วก็จะให้เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสมัยก่อนเขาเรียกเสนาบดี เอาไหมล่ะ เสนอตำแหน่งให้เลย แต่พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดีคอซิมบี้ ณ ระนองบอกว่า ข้าพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีความสามารถที่จะเป็นขนาดนั้นได้หรอกพะยะค่ะ ไม่ขอรับพระราชกรุณา ในขณะที่ ข้าพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ก็มีความสุข แล้วก็สามารถที่จะบริหารบ้านเมืองของภูเก็ตให้เจริญก้าวหน้าได้ข้าพเจ้าขอสละสิทธิ์นะพะยะค่ะ นะก็ไม่เอา ไม่เป็นรัฐมนตรีเกษตรไม่เป็นองคมนตรีทั้งแม้เสนอให้นะ แต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นยังไงก็ตามก็เลยโปรดเกล้าพระราชทานสายสะพาย สายสะพายช้างเผือก ชั้นที่หนึ่งเลยสายแรกเลยให้เลย ก็ถือว่าสูงสุดนะ ใครที่ทำงานตรงนี้เนี่ยได้ชั้นสายสะพายเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาผมก็เพิ่งได้เมื่อวาน <laughs> ชั้นที่หนึ่ง <laughs> นะครับก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างนี้แหละ ตำแหน่งสูงแค่ไหนเราก็มานั่งจัดรายการวิทยุให้ท่านฟัง ความรู้เราพอมี ก็ได้แต่ไม่ได้ไปเทียบใครนะ ทีนี้ รัชกาลที่หกท่านก็โปรดพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สายสะพายช้างเผือกชั้นที่หนึ่ง ให้เลย แต่ว่าท่านก็ยัง ไม่ทันที่จะรับพระราชทาน ก็ถูกหมอจันทร์ซึ่งเป็นแพทย์ประจำเมืองตรังยิงนะครับ เสียชีวิตในเวลาต่อมาแต่ไม่ตายคาที่นะ เหตุเป็นอย่างนี้เมื่อวานเล่าให้ฟังแล้วแหละแต่เล่าซ้ำอีกครั้งหนึ่งกลัวท่านจะลืม ก็คือว่าวันนั้นน่ะ พระยารัษฎานุประดิษฐ์คอซิมบี้ ณ ระนองพร้อมด้วยเจ้าเมืองตรัง ได้ขึ้นเรือเพื่อที่จะเดินทางจากภูเก็ตไปตรัง แต่ปรากฏว่าภรรยาและลูก ของหมอจันทร์ที่ว่าเนี่ยแพทย์ประจำเมืองตรังเนี่ยแอบขึ้นไป จะบอกว่าแอบก็คงไม่ใช่แหละคือคงจะขึ้นไปถือโอกาสวิสาสะขึ้นไป แต่ทั้งสองท่านนี่มองเห็นว่าการที่จะขึ้นเรือต้องขออนุญาตสิ ไม่ใช่อยู่ๆใครจะมาใครจะไปเกิดมาวางระเบิดในเรือจะทำยังไงเนี่ย ความปลอดภัยไม่มีเลย นะอย่างนี้ไม่ถูกต้องขออนุญาตจะขึ้นจะลงต่างๆทำหนังสือมาสมมุติสมมุติ เอาอย่างนั้นกันนั้นเลยไปส่งที่เกาะปัญญีแล้วกันสองแม่ลูกเนี่ยไม่ต้องไป ในฐานะที่ขัดคำสั่งกฎข้อห้ามการขึ้นเรือต้องขออนุญาต ไปลงไปลงพาไปเกาะปัญญีไปลงโน่นแหละไป เรือก็หันหัวไปลงเกาะปัญญี ไปส่ง แม่ลูก สองคน ซึ่งแม่ก็คือเมียของหมอจัน หมอจันทราบข่าวว่า พระยารัษฎาแล้วก็จริงๆพระรัษฎาไม่เกี่ยวข้องอะไรเจ้าเมืองเนี่ยให้เมียเขาลงที่ เกาะปัญญีก็เกิดความโกรธแค้น พอทั้งสองท่านเดินทางไปถึงท่าเรือที่กันตังแล้วแหละ นะท่านก็ใช้ปืน ปืนบราวนิ่งประมาณนี้นะผมเล่าให้ฟัง แล้วก็เข้าไปยิงเลยยิงคนแรกก็คือเจ้าเมืองก่อน เจ้าเมืองตรัง ล้มลงแล้วก็มายิงพระยารัษฎา หนึ่งนัด นะครับแต่ก็ไม่เสียชีวิตทันทีนะไม่ถึงอนิจกรรมทันทีก็ไปรักษาที่ปีนังนู่นนะไปรักษา แล้วก็ไปเสียชีวิตที่นู่น นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะ ทีนี้เขาก็ขึ้นลงขึ้นศาลตัดสินประหารชีวิตหมอจันให้ตกตายไปตามกัน ด้วย นี่คืออารมณ์ อารมณ์คน เสียดายเหมือนกันจริงๆถ้าท่านไม่ ถึงแก่อนิจกรรมก่อนนี่ภูเก็ตอาจจะเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้ นะครับเพราะว่าตึกรามบ้านช่องที่เราเห็นอยู่เนี่ย ทรงชิโนโปรตุกีสที่น้องตองร้องอยู่เนี่ย ก็ ท่านเป็นคนริเริ่มนำมาจากปีนัง เพราะปีนังเองก็เอาสถาปัตยกรรมจีนกับโปรตุเกสมารวมกัน ลักษณะบ้านอาคารบ้านเรือนของปีนังกับอาคารบ้านเรือนของภูเก็ตแถวถนนทะลาง แถวถนนเยาวราช แถวถนนพังงา แถวเนี้ยก็จะคล้ายๆกับปีนัง เพราะว่าสถาปนิกน่าจะเป็นคนเดียวกันนะผมว่า ในขณะเดียวกันบ้านเมืองทรงชิโนโปรตุกีสเนี่ย นะครับ ก็ปรากฏขึ้นที่เมืองมะละกา เมืองมะละกาตอนนี้เห็นว่าเป็นมรดกโลกไปแล้วนะ นะครับเมืองมรดกโลกใช่ไหมปีนังด้วยรู้สึก ก็มีสถาปัตยกรรมทรงพิทรงแบบนี้เหมือนกันทรงที่โนโปรตุกีสนี่แหละหรือโปรตุกีสอันเดียวกัน นะครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ